เออ
ให้แข่งขันตักสาหร่ายกันให้
เดี๋ยวจับเวลาจับเวลากี่นาที
ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง
ถ้าไม่ลมเลยได้เป็นชั่วโมงครับ
ใส่เป็นกระทงลาว
ถ่ายภาพไว้หน่อยค่ะ
จับเวลาอยู่ครับ
ถ้ามีพื้นที่มันใหญ่ๆมันจะลอยได้นานมาก
แต่ถ้าเราทำเป็นกระทงสายค่ะ
กระทงสายตอนกลางคืนนะครับที่ไม่มีดอกไม้ไม่มีอะไรมีแต่เทียนจุดสวยงามมากครับ ตัวนี้มันจะไม่สร้างมลพิษให้ทางน้ำเลย
อย่างนี้เสาร์นี้ก็คือมาที่นี่กันหมดที่จะลอยใช่ไหมที่ทำไว้
จะเป็นที่ห้วยวังนองครับ สถิติมันได้ชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อยายไข่ไม่ถูกใจแล้วเว้ย
ลงสบาย
ชั่วโมงครึ่งเหรอได้
เค็มปลาแลมปลาแลม
ได้ถึงชั่วโมงครึ่งเหรอ
ชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่งไม่ต้องขึ้นมา
ก็คือถ้ามันขึ้นลาขาวๆที่เห็นอาจารย์ได้อยู่ชั่วโมงครึ่งครับ
ถ้าไม่จมอย่าขึ้นมานะ
ไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวไปก่อน
กระทงไม่จมอย่าขึ้นนะ
ต้องรอจนมันจม
แต่ตอนนี้ถ้ามีลมมาแรงๆมันจะเคว้งแล้วน้ำมันเข้ามันจะจมง่าย
ยังกับตีไก่เลยนะเอาขันหมด ให้มันในขัน
เอายายไข่ปัดอะไรจ้า
น้ำเข้าจมนะครับ
น้ำเข้าจม
คือพี่ไข่อยากให้จม
อยากให้จมนะ
ไม่ไปแล้วเพราะลมมันตีมาด้านนู้น
ปลาก็ได้กินก็จะมาตอด
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงกุศลจะส่งให้เราสุขใจกุศลจะส่งให้เราสุขใจ
แรงกระเพื่อมก็อาจจะทำให้จมเร็ว โรงอาหารโรงพยาบาลใช่ไหมคะตึกนี้ละค่ะ
เล่นโซลาร์เซลล์
ที่เราเดินผ่านมาค่ะ
ตัวไหนครับ
เนี่ยโซลาร์เซลล์ใช้เยอะเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยครับพื้นที่หลังคา เต็มหมดครับ
บอกว่าใช้เหลือ
ประมาณ1เมกะวัตต์นะครับ ตอนกลางวันจะใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยครับของ
ถือว่าที่ปรึกษาดีนะ
จะใช้แต่ตอนกลางคืน
ที่
อยู่บน
ไม่มีตัวให้ออกซิเจนเหรอ ตัวปั่นเหรอ
ตอนนี้ไม่มีนะครับ
ใช่ใช่
แต่ก่อนเราทำน้ำพุอยู่กลางน้ำ
แรกมี
หยุดไปแล้วใช่ไหมอ๋อ
ทดลองก่อน
แล้วไม่แตกต่างจากเราพอเราเอาลงเยี่ยมค่าออกซิเจนน้ำเพิ่มขึ้น
ประมาณเท่าไหร่
ตอนแรกๆแต่ก่อนเนี่ยแค่ประมาณ 0.5 บาง
ช่วงแรกนะก่อน
บางครั้งบางทีมันก็ไม่มีเลยออกซิเจนนะครับ แต่พอเอา EM ball ลงไปปุ๊บ 2-3 วันมาปุ๊บค่าออกซิเจนเพิ่มขึ้น
ประมาณ
3
เท่าไหร่2-3นะ
ใช่ครับ
งบประมาณมา
2-3 วันนะ
แต่แรกๆเนี่ยคือวันนี้สมมติวันนี้นะ ค่าออกซิเจนอยู่ที่2
เดิมทีค่าไฟเดือนละ
โยน EM ball ลงไปค่าออกซิเจน drop เลยนะครับ drop ลงเลย
เหลือสักเท่าไหร่
สักประมาณ 0.5 อย่างเงี้ย
อ๋อ
พอ2-3 วันขึ้นไปปุ๊บค่าออกซิเจนเพิ่มขึ้น นี่คือ EM ball ครับ
เฉพาะค่าไฟก็เป็นล้านนะครับต่อเดือน
แล้ว BOD อ่ะ
อ๋อเราต้องส่งตรวจ BOD
ตอนนี้ช่วงกลางวัน
เพราะว่าต้อง3 เดือนครั้ง
เราไม่มีแบตเตอรี่
ระดับ
ก็คือผลิตเท่าไหร่ก็ใช้เลย ก็ช่วงกลางวันเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ไฟจากการไฟฟ้า จะได้ใช้ก็คือกลางคืน โรงพยาบาลมันต้องเปิด 24 ชั่วโมงต้องใช้ไฟตลอด
สีเขียวเขียว
อย่างนี้
แบบ
เคยไป
เขียวเน่า
สาหร่ายเป็นเม็ดๆนะครับสาหร่ายสีเขียวเป็นเม็ดๆเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น แต่พอเราใส่ EM พอสัก 2-3 อาทิตย์ น้ำใสใสน้ำจะใสมาก แล้วตอนเราใช้แรกๆใสมากแล้วหลังจากนั้นเรานานๆทีสัก 2-3 เดือนเรามาใช้
ครับสนิมใช่ไหม
5
5 นาที
ตอนนี้ 4 นาที
เม็ดสาหร่ายสีเขียว
แล้วก็มันรับแสงมา
แต่ตอนนี้ความ
ของผมเคยเอาไป
ขึ้นนิ่งก็จะได้สัก 10-20 นาที
ปัญหาคือไอ้ตัวเพลา
แต่ระวังในกระมังเมื่อวานทดสอบนะไม่มีดอกไม้มันไม่ปิ่มนะคะ
แรงมันไม่
มันก็จะ
ตรงมอเตอร์
เกือบชั่วโมง
เราเอามาใช้แล้วเราก็เลยว่ามันไม่ work
มีปลามาแล้วค่ะ
ลงไปในน้ำเนี่ยสนิม
นะเห็นไหมคะปลาตอดแล้วค่ะ
จับไอ้ตัวเพลาตัวแกน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้
ปลาตอดแล้ว
ตัวนี้รวมทั้งหมดไหมครับ
จมไปแล้วหนึ่งนะนี่จมไปแล้วหนึ่งนะ
จมแล้วเหรอ
ทั้งหมดเลยทั้ง
4 นาที 5 นาทีจมไปหนึ่ง
ประมาณเมตรหนึ่ง
แค่เดินให้รู้ว่าสายไฟชุดนี้มันเป็นอะไร
ไข่
เอาเดี๋ยวขึ้นไปครับผมถ่ายรูปให้
อาจารย์ยังไม่จม
ฮะ
จมโน่น
ไหน
ริมสุดโน่น
ปลากำลัง
อ๋อยัง
อาจารย์จะถ่ายรูปให้ยืนดีๆแล้ว
อาจารย์ลงไปแล้วจะจม
อาจารย์ถอยอีกเปล่า
เอา compress หน่อย
อาจารย์ถอยหน่อย
<laughs>
อาจารย์ถอยหน่อยอาจารย์
ไม่ตกไม่เก็บนะเว้ยเฮ้ย ยังไม่จมเลยนะ
เห็นเปล่า
ถ่ายคนถ่ายคือ
ไร
yes
ถ่ายเหมือนแม่อาจารย์ต้องถอยไหม
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยหน่อย
ไปทางขวา
สู้สู้
ขวาหน่อย
อย่าบังหน้ากันนะดูปั้น ตอนนี้เขาสั่งเราได้หมดแหละ
คาราบาวคาราบาว
อาจารย์ถอยไปข้างขวาหน่อย
3 นิ้วไม่ต้องนะครับ3 นิ้วไม่ต้องนะฮะ
3 นิ้วนะไหล
เอาไร
อาจารย์ด้วยเซลฟี่อาจารย์ด้วย
ดูนะมันจะตกแล้ว
อาจารย์จะเริ่มรีบควักกล้องก่อนนะ
กำลังจับเวลาอยู่
อาจารย์เซลฟี่แล้ว
ยังเหลืออยู่เลยอ่ะ
เซลฟี่อาจารย์เลย
ปลาเริ่ม
ปลามาแล้วเนี่ยมันจะกินกระทงแล้วเนี่ย
ปล่อยปลาปล่อยเต่า คือ ช่วงหน้าฝนน่ะคือมัน ปลาตัวเล็กๆแป๊บเลยนะครับส่วนมากจะเป็นปลานิล
ปลามากินแล้ว
มองเห็นเลยครับ
เราตอนนี้เรายังไม่ได้
โซลาร์เซลล์เนี่ยเขาใช้อะไรใช้
อะไรนะครับกรอง ตัวนี้เลยครับ เขาก็จะตี ตารางไปแล้วเขาก็ มันเป็นสนิม มันเป็นชุดของเขานะครับคือมันมาทั้งแผงทั้งชุดเลยนี่จากเยอรมัน เนี่ยปลากำลังกินครับปลากำลังกิน
ปลากำลังกิน
ใช่ก็อยากได้
นั่นแหละกำลังกิน
รำ
มีรำอยู่รำ
หอม EM
คือด้วยวัฏจักรของมันอ่ะกินไปแล้วมันขี้มันถ่ายออกมามันก็จะลงไปข้างล่าง
มันกินแล้ว
มันจะไปช่วยย่อยตะกอนในข้างล่าง ปลาก็สุขภาพดี ไม่ตายเลยเป็นปีละตอนนี้
ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
ลอยได้
จมแล้วเดี๋ยวก็จมแล้วโอ้
แค่นี้เราก็โอเคแล้ว
ระวังมันกระโดดขึ้นมาใส่กล้องนะ
ปลาตอดเอาอีก โอ้ เชียร์ปลา
เชียร์มวยชกเลย จานถ่ายเห็นปลานะ ไม่เห็นปลาห้ามขึ้นมา
ในน้ำเลย
ไปไกลแล้ว
ถ้าไม่มีลมมันจะอยู่นาน
กี่โมงเนี่ย5 โมงละ โปรแกรมต่อไปยังไงครับ ที่เดินคือเขื่อนใช้เวลาเดินทางประมาณ
1 ชั่วโมงครึ่งถึงเขื่อนครับ
ไปเถอะถ้างั้น
อาจารย์ประสบความสำเร็จแล้วเจอปลา
เจอปลากินใช่ไหมอาจารย์
ขึ้นเลยไป
ไปที่อาจารย์ไปเลย
ไปเขื่อนแล้วไป
กระทงยังไม่จมอาจารย์ก็ไม่ไปไหน
บอกแล้วพรุ่งนี้ถึงจะจบ
จับเวลาอยู่
อาจารย์เซลฟี่กับกระทงกับปลาอยู่กับปลา
9 นาทีแล้ว9 นาทีแล้ว
โอ้ได้เป็น10อาจารย์
จับเวลา
ถ้าปลาไม่กินนะ
อยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวมารับ
ยังไม่จมเลย3 วัน
ตอนนี้จะจมกระเพาะแหนบเดินลงไปตก
น้ำกระเพื่อมใช่ไหมครับ
ใช่จมตอนนี้แหละ คนนะไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่กระทง
น้ำมันไม่ไปหรอก น้ำมัน
ปลามันไปแล้วครับ
เมื่อกี้พอเสียงมันดัง มันตัวใหญ่นะที่มากิน แต่มีในรูปมีในรูป
เฮ้ยละอองน้ำล้างแผงเพราะมันมีกระจกเคลือบ นี่เป็นแผ่นอลูมิเนียมไม่มีสนิม
ไป